พวกเธอมาอะไรกันเนี่ย
ใครไปที่หลังแพ้ไม่
สันสันเธอมาอะไร อิงดาวเธอมาอะไรเนี่ย
ตอนนี้ ตอนนี้มาดู
โอ้โห
อันนี้เราก็
วันนี้พวกผมจะมาดูวัวกันนะครับ ให้อาหารวัววันนี้
วัวกัน
วันนี้มาเยอะเลยนะครับ มาเยอะก็ยิ่งดีมีน้องมาด้วย
ครับ ครับ นี่น้องนะครับวัวชื่ออะไรครับ
วัวชื่อว่า อันนี้คำก้อนอันนั้นชื่อว่าคำแก้ว
โอ้โหพวก
อันนี้ อันดามาโอ้สูงอยากดีมัน
อันนี้น้องตาฮักนะคะ
อ้า น้ำซุ ปโอ้ยเจ็บไหม
โอ้ลมแล้วเยี่ยมมาก เออ ดูน้องดูน้อง
พี่อยากให้อาหารมัน
น้องล้มบอก ไม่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 
ให้อาหารมันได้นะ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
จะบอกว่า
น้องสามารถลูบหัวมันได้นะ
เออดูซาอุ้มดู ซาอุ้ม
ลูบหัวมันแบบ
นะ
เออ
ระวังควายมัน
คำแก้วมันเป็นมันเป็นแม่เหรอคะ
วัวไม่ใช่ควาย ถอยเลยถอยพี่จะให้ตัวแม่นะครับอันนั้นคือตัวพ่อ
อันนี้คือ
อ่า
ตัวลูกตัวลูก
แต่อัน อันนี้คือ
ตัวลูก
ตัวลูก
มันเป็นตัวลูกของใครคะ
ตัวลูกของความแก้วค่ะ
โอ
เฮ้ย ในค้ลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเพราะตอนนี้
ยังไม่ค่ะยังไม่จบค่ะ คลิปนี้ยังไม่จบค่ะ ต่ออีกค่ะผู้การต่ออีกอธิบายเกี่ยวกับวัว
ก็คนมันวุ่นวายมากเลยค่ะย่าของวัว
โอ้อันนี้หญ้าของวัวเหรอคะตาฮัก โอ้
ถ้าถ้าเป็นวัวตัวเมียมันจะมีนมอยู่ตรงนั้นนะครับ มันเขาเรียกว่าเต้านม
โอเค แล้ววัวตัวผู้ล่ะคะ
วัวตัวผู้ก็จะมี
เออมาเลย
สามารถลูก อะไรอยู่ตรงนั้นนะครับ
ไข่หำเหรอคะ
โอ๊
โอ
ย
้
โอ๊ยใครหำอย่างเนาะ
ไข่ห
ไข่หำวัวแหม
ว้าย
ำให้น้องนก
ใครใครหำวัวแม่
อืม
แล้วกุญแจวะ
คำแก้วกี่ปีแล้วครับ
เอ้ย
ผู้การ
คำแก้วสามสิบอุ้ยคำแก้วสี่สิบห้า
ตั้งแต่พวกหนูเด็กๆหรือเปล่า
คำแก้วสี่สิบหกปีแล้วคำแก้ว้เกิดมาตั้งแต่
โอ
ที่พวกผมเป็นเด็กๆครับ
ส่วนวัวหอย แล้วที่หนูเด็กๆก็มาเรียงแบบนี้ระวังควายแบบนี้นะ
เออ ค่ะ
อ่ะ อันนี้คือฟอกเราเราจับ
ไม่ไม่ไม่หนูจะอุ้มน้องไม่ไหว
เราจับเขา
หนูจะพาน้องล้ม
อ่าเป็นไงบ้างผู้การอันนี้บ้านบ้านของคำแก้วใช่ไหมคะ
สนุกมากเลย ใช่ครับนางน้ำซุ
โอ้
ป
อันนี้น้องน้ำซุปนะคะ โอ้โหเด็กแก๊งนี้เยอะมากเลยค่ะ
น้องตัวเล็ก
ไม่ต้องไปสำรวจค่ะ
ว่าให้
ให้ดูวัวค่ะ
น้องเล็ก
ให้ดูวัว อันนี้น้องตาฮักก็เลี้ยงวัวนะคะ เลี้ยงวัวอยู่คนเดียวเลยค่ะ
น้องไม่ได้เลี้ยงบัวค่ะน้องเป็นแค่คนแขกค่ะ
ฮัก ฮักนี่ นี่นี่ทองก้อนรออยู่นู่นลูก
โอ้
หนูไปให้ร้านหนูลูกทองก้อน
ตา โอ้ตาฮักให้ยาคำก้อนนะคะ ว้า
ให้ยีลูกให้ยี
ว เยี่ยมมากเลยค่ะโอ้รูปหัวคำก้อนด้วย
หักเด้
โอ้โห
เป็นกันนะยางใส่กันเลย
แมนวะคำก้อนจำตาฮักได้ด้วยนะคะ
อ่า
สามารถขี่ได้ด้วยนะ
อ๋อฮัก
ว้ายไม่ได้
ฮักขี่คำก้อนได้ด้วยเหรอ
แล้ว
โอ้โห
คุณได้ขี่คำก้อนได้
เธอขี่คำก้อนได้ไหม
ไม่ได้หนูกลัวควาย
อืม
อ๋อโอเค
สามารถขี่คำแก้วได้ควายตกบก
เออ เออ อันนี้เขาเรียกวัววัว
คลิปนี้นะครับคนมาเยอะมากเลยครับ
ยังไม่จบครับ เออ คนมาเยอะมากแล้วเป็นยังไงครับ
เฮ้ยควายบ้า ยูทูบเบอร์คนนี้ขอออกก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้ว ก็คือกระทิงไม่ใช่วัว
จ้ะ อ๋อ
อะไรวะน่ะ
กระทิงก็คือกระทิง
พี่จำความผิดตะกุนเออคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเพราะว่า
วัวอิ่มหรือยัง
เออคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
นี้น่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮักจังด้วยนะคะบ๊ายบาย
อืมเดินไปนู่นลูก ไม่ไม่
ส่วนตรงนู้นก็คือเขาจะไปวิ่งไล่กันนะครับ นั่นก็คือกลุ่มพวกผมนั่นเอง
โอ
ไปอีกคนละ
้
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ